เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameนะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Roblox ครับเราอยู่กับการเล่น VR ในเกม Roblox กันแล้วนะครับวันนี้ผมมี map หนึ่งที่น่าสนใจนะครับกับ map VR Hand นะครับ V.2.7.2 นะครับ map นี้เป็น map ที่เอาไว้เล่น VR โดยเฉพาะเลยนะครับมันจะเป็นยักษ์ตัวใหญ่ๆแล้วก็ไปเล่นกับ player ที่ไม่ได้เล่น VR นะครับเดี๋ยววิธีการเล่นเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในเกมเลยดีกว่านะครับ ในหน้าแรกนะครับเขาก็จะให้เราเลือกก่อนนะครับว่าที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็น VR ตัวไหนนะก็มีทั้ง HTC Y Index นะครับของเราเนี่ยเป็น Oculus Rift S นะครับเราก็เลือกเลยนะครับแล้วก็กด Play นะครับ ภายในเกมนะครับพอเราเข้ามาเนี่ยเราก็จะเป็นยักษ์ตัวใหญ่ๆนะครับไปเล่นกับ player นี่ก็คือ player นะครับที่กำลังกระโดดอยู่นะครับซึ่งมุมมองของ player เป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะให้จอของแฟนผมนะครับเป็นคนเห็นนะครับท่านผู้ชม โอเคอยู่ในนี้ก่อนนี่นะครับคือตัวของแฟนผมนะครับนี่ตัวนี้นะครับขอจิ้มทีได้ปะจิ้มมันจะเป็นไงวะ อ่ะ
<chuckles>
เธอลองขึ้นมาบนมือเขาสิได้ปะ
ได้แล้ว อะ
โอเคเขายกแล้วเธอขึ้นปะ
ขึ้นนี่ไง
แล้วถ้าเกิดเขาทำอย่างเงี้ย
อา
<laughs> ถอยไปหน่อยถอยไปหน่อยเดี๋ยวโดนด้วยถอยไปหน่อย เธอมองมาหาเขานะถ้าเกิดเขาทำอย่างเงี้ย
อะ โคตรใจร้ายอะ
<laughs> Sorry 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 ไม่นี่มาขึ้นมือเขาเลย
<chuckles>
ตาเข้ามาตาเข้ามาตาเข้ามามันจะดูแรกๆหน่อยในจอเขาอ่ะนี่ตาเข้ามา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 
ของเขาก็แหลกมั้ง
เขาจะพาเธอขึ้นมาอยู่บนนี้ก่อนเฮ้ยจะตก
อา
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมานี่นี่ ขึ้นมาบนนี้ โอเค นี่เขาจับพวกนี้ได้ด้วยนะ นี่
จริงเหรอ
จับพวกนี้ได้ด้วยเขาทำหล่นใส่เธอได้ปะ
แอะ ไม่นะ <chuckles> ต่อยได้ไหม <chuckles> มันมีแบบเวอร์ต่อยไหมต่อยกันไหม
นี่ไง
อ้า
<laughs> ต่อยไง
อา <chuckles>
เธอเล็กถ้าเกิดเขาปาของใส่เธอเธอดูเขาหน่อย
แอะ <chuckles>
รับนะ หนึ่งสอง ไม่โดนอ่ะ
แงวความในใจแหละความในใจของอันนี้แหละ
ใช่
โอ้โฮ
โลกแห่งความจริงคือทำอะไรเธอไม่ได้นี่แหละคือโลกแห่งความจริง <laughs> นี่คือนะ ให้เขาเดาะหน่อย มันติดอ่ะ
<chuckles>
มันติดอ่ะ
ไม่รู้ เดาะไม่ได้ต้องแรงๆเลย
ไปเลยแล้วกัน
<laughs> โอ้โฮ
<laughs> เฮ้ยเธอเขาเห็นตัวเขาเองด้วยอ่ะอุ้ยเอา
วิกหลุดเลยดูดิ <laughs>
เขาเห็นตัวเขาเองด้วยอ่ะ
ความในใจเธอแหละ
เห็น
อุ๊ย
เธอเขา
นั่นเธอเหรอ
ข้างเห็นตัวเขาเองด้วยตัวเขาไม่ค่อยแลกด้วยเพราะว่าเป็นตัวเขาเองดูดิ อยู่บนนิ้ว
อ้าวทำไมตัวเธอมาล่ะ
มันเป็นอย่างเงี้ยแหละเธอขึ้นมาอยู่ด้วยกันแล้ว อยากไปไหนเดี๋ยวพาไปปะ
ใช่
พาไปเที่ยวพาไปเที่ยวพาไปเที่ยว อ้าว อ้าว ไปไหนอะอ้าวอ้าว
แอะ
<laughs> มันแรกๆนะพอมันอยู่กับคนอื่นอ่ะ
อู้
เอ้ยมีเอ้ยเธอมีคนทำอันนี้ด้วยอ่ะแบบว่าเป็นห่ออ่ะเอาเครื่องบินมาใส่คนแล้วให้ห่อไปอ่ะ ดูดิ ทุกคนขอยานอวกาศลำนั้นหน่อยได้ไหมโอ้โหสภาพคนนี้แม่งเขาเอายานอวกาศถูคนเลยถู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 เล่นเป็นของเด็กเล่นเลยอ้าวเขาป่ามันบินไปแล้วอ่ะ เขาไปเอายานใหม่แป๊บ <laughs> เธอเขาเอายานมาแล้วมาขึ้นเร็ว
ไหน
นี่ไง
อ้า
<laughs>
เอายานมาด้วยวิธีไหนเนี่ย
มาเร็วมาเร็วมาขึ้นยานเร็วมามา
เอ๊
ขึ้นยานมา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 ขึ้นยานมามา เร็วทุกคนมาขึ้นยานเร็วยานเบิ้นเบิ้นแล้วนะยานอวกาศนะ เห็นคนนั้นก็ทำแบบนี้เธออยากให้คนขึ้นอ่ะเขาคว่ำลงไว้แล้วก็ถูกับคนเนี้ยขึ้นมา <laughs> ทำอย่างเงี้ยเธอเนี่ยแหละแล้วเขาก็ถูกับคนเนี้ยขึ้นมาบังคับขึ้นเนี่ยขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นขึ้น ขึ้นไปเลยอ้าว
อยู่นี่
เขาสามารถจับโอ้เราเขาจับ player ด้วยกันไม่ได้วะเธอเขาจีบกันด้วยอ่ะ
ที่เธอ นั่นๆๆๆเขาเจอยานแล้วเธอนู่นน่ะนู่นน่ะ
เธอเขาจีบกันด้วยดูดิเสือกอะไรปะ เขาจีบกันด้วยอ่ะดูดิ
จุ๊บเขาหน่อยจี
ไหนอ่ะ
นี่ไง
นี่อ่ะเขาจุบเธอ
แดก <chuckles> อันนี้เขาเรียก <laughs> อันนี้เรียกแดกแล้วไม่ได้เรียกจุ๊บ เธอเขาขาไม่มีอยู่แล้ว
ตบ โอ้โหไกล ไปลงน้ำไหม
โอ้โฮ
เธอดูนี่เธอนี้ดูเขากำลังคุยกัน ลงไปคุยกันข้างล่างไหมครับ
<laughs> ไม่ได้
ลงไปคุยกันข้างล่างไป <laughs> ข้างล่าง
<chuckles> ดูเขาชี้แล้วนะ
ไปลงไปคุยข้างล่างลงไปคุยข้างล่างโคตรบูเป็นเกมที่โคตรบูลลี่อ่ะ <laughs> คุยข้างล่าง
อุ๊ย
เธอดูนี่นะ เห็นมันดีปะ
อืม
นี่ไง
อุ๊ย
เธอเห็นอันนี้ไหมเดี๋ยวเขาจะต่อนะเป็นบ้านให้เธอนะคะ นี่ ครับหนึ่งมาหนึ่งสร้างบ้านอยู่
อะอะ
เฮ้ย
เอออะอะ
เฮ้ย
อุ๊ย
โอเคใกล้แล้วเป็นบ้านแล้วเธอใกล้จะมีบ้านอยู่แล้ว รอแป๊บหนึ่ง
หาบ้าน
แป๊บหนึ่งสิกำลังสร้างอยู่ วิศวกรมันก็ต้องใช้เวลาในการออกแบบ เฮ้ยอย่าแย่ง เข้าไป
ไหนบ้าน อันนี้คือบ้าน
เขามาช่วยสร้างด้วยดูดิ
ไหนบ้าน
เขามาช่วยสร้างบ้านหรือเขามาช่วยทำลายวะ
<chuckles> น่าจะทำลาย เฮ้ยมันต่อกันได้ด้วยอะอะอะ
โมโห โมโห ทำแบบคีบอะเนี่ยคีบเนี่ย ไม่ได้อันนี้จะคีบคน
<chuckles>
เนี่ยคีบได้ด้วย
<chuckles> เฮ้ยคีบได้ดีกว่า
ตะบัดได้ปะ
ได้คีบได้ดีกว่าด้วย
เนี่ยไม่หลุดแล้วอ้าวเธอจะติดปะติดด้วยติดดีกว่าด้วย
ใช่
มาเดี๋ยวเขาจะพาเธอไปจุดเส้นชัยเลย
<chuckles>
แต่คีบมือนี้แล้วมันเดินยากว่ะ นี่
ถึงจะใช้เลยเหรอ
ใช่ไปนั่งเก้าอี้ราชาเลยเส้นชัยแล้วไม่ต้องไปเหนื่อยไปนั่งเลยชนะแล้ว
<laughs>
นะ
ฉัน
ชนะแล้ว
ฉันเป็นราชาโจรสลัด
ใช่นี่คือการก้าวข้ามปากกัวแบบง่ายๆเยี่ยม
ได้เลย <laughs>
คีบแล้วก็เดินแบบนี้
มันมีเกาะด้านบนหัวเธออะ
อยากไปเหรอ
เออ
ไหนวะเนี่ยเหรอ เขายังคีบเธออยู่ใช่ไหม
ใช่
อ่ะเธอขึ้นไปก่อนมันยาก เดินยาก
อะทำไมเขานอนวะเอ้ยอันนี้เกาะอะไรอะ เฮ้ยมีไฟด้วย
ไหน
อุ้ย มีค้อนด้วยเธอมีดาบ
ดาบอะไรดาบในตำนานเหรอ
เออ
เอามาสู้กับยักษ์เหรอ
ไม่รู้แต่เขาหยิบไม่ได้
เขาหยิบได้ปะ หยิบไม่ได้เหมือนกัน
คืออะไรวะ
เขาดีดเธอได้ปะ
เอ๊ะ
มันถึงว่าถ้าเกิดเขาทำแบบเนี้ยทำนิ้วอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วเขาปล่อยอ่ะ มันถึงก็ไม่ได้ดีดแค่หยิบอย่างเดียว เนี่ยดีด ดีด
ไม่ไป
ต้องเอาชนอย่างเดียวเลยอ่ะเธอจะขึ้นไม่สูงกว่านี้ป่ะมีอันหนึ่งอ่ะ นะ เขาต้องคีบเธอ
<chuckles>
คีบ
เหรอ
มันคือดวงจันทร์เหรอ
ใช่
เขาจะพาเธอขึ้นไปบนดวงจันทร์เอาไปปล่อยไว้
<chuckles> ทำไมเขามองไม่เห็นดวงจันทร์เลยวะ
นี่ไงนี่ไงเฮ้ยมีอะไรข้างบนด้วย เธอมันคืออะไรขึ้นไปดูสิ
แล้วหนึ่งคล้ายๆ ตัวเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะมันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะเธอลองอ่านที่อ่านว่าอะไรวะน่ะเล็กจัด
ชายคนแรกที่โยนลงบนดวงจันทร์
อ๋อชายคนแรกที่ถูกมาอยู่บนนี้ใช่ไหม
เซอร์จา
เธอลองกระโดดลงไปไหม
ลองดู
ได้ดิ
จะตุยเปล่าวะ
ไม่ตายหรอกกระโดดจากดวงจันทร์ ไปเลยสู้ๆ fighting ไปเลย วู้ เอาละครับประมาณนี้กันครับสำหรับแบบนี้ก็เป็น map ที่สามารถคนตัวใหญ่แล้วก็เล่นกับคนตัวเล็กได้แบบนี้นะครับก็สามารถแกล้งคนตัวเล็กได้นะครับ <laughs> ใครที่ชื่นชอบนะครับแบบนี้และอยากจะให้เล่นอีกเนี่ยนะครับก็ สามารถกดไลค์นะครับกันเยอะๆนะครับยอดไลค์ยอดดีๆเดี๋ยวเข้ามาเล่นอีกนะครับอยากจะให้ผมทำอะไรภายในแบบนี้ก็บอกกันมาได้เลยนะครับวันนี้เราขอตัวลาไปแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเธอ bye bye คนดูหน่อย
บ๊ายบาย
ตัวเล็กไปเลย
ไม่เอาไม่ไป
<laughs>